ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนลง Windows สิบเอ็ด ด้วย Flash Drive เพียงอันเดียวนะครับ ง่ายๆภายใน ห้า นาทีนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับก็เอา ยู เอส บี นะครับ Flash Drive เสียบลงไปในคอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็จะมา format Flash Drive กันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีสิ่งของเหลืออยู่ใน Flash Drive นะครับ ก็คลิกขวาไปที่ Flash Drive ของเรานะครับ แล้วกดไปที่ format นะครับ แล้วกด start ได้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้า Google นะครับ พิมพ์ค้นหาว่า Windows สิบเอ็ด Installer แล้วกดคลิกอันแรกได้เลย ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นหัวข้อสร้างสื่อการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะครับ กดดาวน์โหลดตอนนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดเปิดมันขึ้นมา กด yes แล้วก็กด accept นะครับ ตรงนี้ก็กด next ได้เลยครับผม แล้วเลือกเป็น ยู เอส บี Flash Drive แล้วกด next ครับ แล้วก็เลือก Flash Drive ของเรากด next ได้เลย หลังจากนั้นก็รอมันครับ จนกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ พอเรา boot flash drive เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ flash drive นะครับ มันก็จะเป็นตัว run Windows ของเรานะครับ นี่ครับ flash drive ของเรา ถัดมานะครับ เราก็กด restart คอมพิวเตอร์ได้เลยครับผม เสร็จแล้วก็กดปุ่ม delete รัวๆนะครับ ปุ่มนี้ อ่ะ พอมันขึ้นหน้า BIOS แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเนี่ยหาเมนูบูตนะครับ อ่า อย่างอันนี้เป็นเมนบอร์ด ASUS นะครับ จะมีบูตเมนูตรงนี้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็คลิกเลือกเป็น ยู เอส บี ของเราได้เลย อ่า Language to install นะครับ ให้เลือกเป็น English เอ่อ ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน Time and Currency ตรงนี้ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วกด next ได้เลยครับ ตรงนี้กด next ไปก่อนนะครับ ถ้ามันเป็น Windows สิบเอ็ด อยู่แล้ว มันจะมีสอง choice ให้เลือกนะครับ ระหว่าง Repair My พี ซี กับ Install Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ผมจะเลือกเป็น Install Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ติ๊กว่า I agree everything will be delete ด้วยนะครับ ก็คือไฟล์ใน Drive C ทุกอย่างนะครับ จะโดนลบนะครับผม แล้วก็กด next ได้เลยครับ Product Key ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคีย์ก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็กด I don't have a product key ก่อนได้นะครับ เราค่อยมา activate ตอนหลังก็ได้นะครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจคีย์ Windows แท้ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ m z t v shop dot com นะครับ เติมเงินซื้อโค้ด Activate Key ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้แบบแบบ Pro นะครับ แล้วก็กด next ได้เลยครับ Accept ครับ Install ได้เลยครับ
ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราเนี่ยเลือกไดรฟ์นะครับว่าเราเนี่ยจะลง Windows ไว้ในไดรฟ์ไหน ส่วนมากนะครับเขาก็จะเอาไว้ในไดรฟ์ C กันนะครับ ส่วนมาก Drive C มันก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู อะไรพวกนี้เนาะ ก็แนะนำเอาไว้ในพวกนี้ดีกว่านะครับ อย่าเอาไปลงในฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่งั้นนะคอมคุณก็จะเปิดเครื่องช้านะครับ แนะนำ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ครับผม เสร็จแล้วก็กด next ได้เลยครับ
กำลังลงอยู่นะครับ แล้วเราก็เลือกประเทศ Thailand นะครับ แล้วก็กด yes ได้เลยครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น ตรงนี้ให้เลือกเป็น ยู เอส ไปก่อนนะครับ กด add layout แล้วเลือก Thailand นะครับ แล้วกด next ได้เลยครับ กด add layout ได้เลยครับ พอถึงหน้านี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะบังคับให้เราเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราจะต้อง install driver ก่อน แต่ว่าเอ่อเรายังไม่มี driver นะครับ เราจะต้องทำการ bypass หรือว่า skip ก่อนนะครับ ซึ่งวิธี bypass ก็คือ ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ oobe backslash bypass nro พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด enter ได้เลยครับ มันก็จะทำการ restart รอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเหมือนตอนแรกได้เลยนะครับ เลือก Thailand กด yes เลือก ยู เอส กด yes add layout เลือก Thailand กด next แล้วกดเอ่อเลือกไทยเกตมณี แล้วกด Thai add add layout ได้เลยครับ ตรงนี้เราก็จะติ๊กเป็น I don't have internet แทนนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กด next ได้เลยครับ Password ตรงนี้ตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้จะปิด location หรือจะเปิดอะไรไว้บ้างก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมจะปิดหมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้น location ไว้อย่างหนึ่งครับ แล้วกด accept ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าหน้า Windows เราได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีการลง Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับ แป้นพิมพ์ภาษาเราเนี่ยยังกดตัวหนอนเพื่อที่จะเปลี่ยนภาษายังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป setting กันก่อนนะครับ กดไปที่ตรงปุ่มเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ more key setting นะครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่ typing ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก advanced keyboard setting ครับ กดไปที่ input language hotkey นะครับ แล้วกดมาที่ advanced key setting ตรงนี้นะครับ กด change key sequence แล้วเลือกเป็น grave accent ที่เป็นรูปตัวหนอนตรงนี้นะครับ กดโอเคได้เลยครับ แล้วกด apply กดโอเค เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถกดปุ่มตัวหนอนเพื่อเปลี่ยนภาษาตรงนี้สลับไปสลับมาได้แล้วนะครับสำหรับวิดีโอสอนลง Windows ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจคีย์ Windows แท้ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ MZTVShop ดอท คอม นะครับ เติมเงินซื้อโค้ด Activate Key ได้เลยครับ ขอบคุณครับ